สถานีวิทยุเสียงสันติ ติดต่อคณะผู้จัดทำรายการ โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า หนึ่ง ห้า สาม เจ็ด แปด หก ต่อไปนี้เสนอรายการ บทความพิเศษโดย อาจารย์ดาวุด ศิริเจริญ
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا اللهم سهل أمورنا واشرح صدورنا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความรักความเมตตาความจำเริญจากองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้โปรดประทานมายังพี่น้องที่ศรัทธาที่เคารพรักทุกท่านนะครับอัลฮัมดุลิลละห์วันนี้นะครับเรากลับมาพูดคุยกันนะครับในมารยาทของการมอบหมายต่อองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเราเป็นมุมินที่ศรัทธาต่อองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพี่น้องเราจะต้องมอบหมายต้องมั่นใจต่อองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาปัญหาของเราปัจจุบันนี้ก็คือเราเนี่ยนะครับยังไม่เชื่อมั่นอย่างจริงจังบางคนอาจจะยังไม่มอบหมายอย่างจริงจังต่อองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาการมอบหมายต่อองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยนะครับพี่น้องนะเราจะต้องรู้จักนะครับการมอบหมายต่อพระองค์อัตตะวักกุลหรือการตะวักกัลอะลัลลอฮ์การมอบหมายต่อองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเราอาจจะคุ้นเคยอาจจะได้ยินกันเป็นประจำนะแต่สิ่งที่เรายังขาดไปบางครั้งบางคราวก็คือเราต้องเชื่อมั่นอย่างจริงจังต่อองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาต้องมอบหมายต่อพระองค์นะครับในซูเราะห์อัลมุมตะฮินะห์ อายะห์ที่สี่ องค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวไว้ว่าร็อบบานา อะลัยกะตะวักกัลนา อันนี้เป็นดุอานะครับพี่น้อง องค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยสอนท่านนบี ให้ขอดุอาอย่างนี้ร็อบบานาโอ้อัลลอฮ์ โอ้พระผู้ทรงอภิบาลของเรา อะลัยกะตะวักกัลนา พวกเราขอมอบหมายต่อท่าน วะอิลัยกะอานะบะนา วะอิลัยกัลมาซีร พี่น้องเห็นไหม อันนี้คือดุอาที่อัลลอฮ์เนี่ยสอน ให้เราท่านทั้งหลายเนี่ยมีการมอบหมายต่อองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาและในซูเราะห์อิบรอฮีม อายะห์ที่สิบสองนะครับพระองค์ได้กล่าวว่า วะมาลานา อัลลานะตะวักกะละอะลัลลอฮ์ และทำไมล่ะ พวกเราถึงไม่ มอบหมาย ต่อองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา วะกัดฮะดานาซุบุลานาแท้จริงแล้วองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาพระองค์ได้ ชี้ทางนำ ในหนทางที่ถูกต้องให้กับพวกเรา ทำไมไม่มอบหมายต่อองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาพี่น้องที่ศรัทธาทั้งหลาย การที่ เรานั้นจะมอบหมายเนี่ยมัน มีมารยาทในการมอบหมายอยู่ นะครับ หนึ่งมารยาทในการมอบหมายก็คืออัตตะอัลลุกุบิลลาฮิตะอาลา คือการที่เรานั้นจะต้อง ยึดมั่น ผูกพันต่อ องค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา วัตตัฟวีดู ลิมาลิกิลมะละกูตและเราจะต้องยอมจำนนต่อองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา วะชะกะรัลลอฮุวะชะกะรัลลอฮะอิซาอะตอและเรานั้นจะต้องขอบคุณต่อองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอิซาอะตอเมื่อพระองค์เนี่ยให้กับเราในสิ่งที่เราปรารถนา ให้สิ่งที่ดีกับเราให้ริสกีกับเราเราจะต้อง ขอบคุณพระองค์ นะ ทุกวันนี้เป็นไงเวลาเรากินข้าวเสร็จโอ้โหอิ่มจังเลย เราเคยอัลฮัมดุลิลละห์ไหมอัชชุกรุลิลละห์ไหมครับ อาหารมื้อนี้อร่อยจังเลยบางทีเนี่ย เราเวลากินเสร็จ อร่อยจัง เราไม่ได้กล่าวคำว่าอัลฮัมดุลิลละห์ นะ เราจะต้อง ขอบคุณเมื่ออัลลอฮ์เนี่ยให้สิ่งที่ดีกับเรา นะครับ วะชะกะรัลลอฮะอิซาอะอตอเอามะนะ ต้องขอบคุณอัลลอฮ์เมื่ออัลลอฮ์เนี่ยให้เรา และเมื่ออัลลอฮ์ ไม่ให้เรา ไม่ว่าจะ ให้สิ่งที่ดีกับเราหรือไม่ให้กับเราเราก็ต้องขอบคุณองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา นะครับและเราจะต้องอดทนเมื่อพระองค์เนี่ย ยังไม่ให้เรา และเราก็จะต้องอดทนด้วยอิซาอุซีบะบิมุซีบะติน จะต้องอดทนเมื่อมีสิ่งที่ ไม่ดีมาประสบกับเรา นะครับ เราจะต้อง ให้การ มอบหมายต่อองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพราะอะไรรู้ไหมพี่น้อง เพราะว่าการมอบหมายเนี่ยเป็นอิบาดะห์หนึ่ง ที่เราทุกคนนั้นจะต้องมี ไม่ว่าเราจะทำงานอะไรก็ตามแต่ เราจะต้องมีการมอบหมายต่ออัลลอฮ์ เพราะเราไม่สามารถทำให้มันสำเร็จได้ด้วยกับตัวเราเองพี่น้อง คนในสมัยก่อน โต๊ะเรา ปู่ย่าตายายของเรา เวลาทำกับข้าวบิสมิลลาห์ เวลาหุงข้าวใส่หม้อเสียบปลั๊ก พี่น้อง เอาง่ายๆเวลาซาวข้าวเนี่ยนะครับ เทน้ำซาวเทน้ำใส่หม้อข้าวกำลังจะซาวเนี่ยบิสมิลลาห์ละครั้งนึง เทน้ำออกจากหม้อข้าวบิสมิลลาห์อีกแล้ว เสียบปลั๊กบิสมิลลาห์ คนในสมัยก่อนถึงมีบารอกัตพี่น้อง กว่าจะกินข้าวเนี่ยอัลลอฮ์กว่ากว่าข้าวจะสุกเนี่ยเรา โต๊ะเราหม้อเราบิสมิลลาห์ไม่รู้กี่รอบ แต่เราสมัยนี้ บางทีไม่ได้มีบิสมิลลาห์เลย นะเขามอบหมาย นะครับ เราต้อง มอบหมายต่อองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้มากๆนะ เพราะการมอบหมายต่ออัลลอฮ์เนี่ยนะครับ มีความประเสริฐ นะอัตตะวักกุลุอะลัลลอฮิมินอัฟฎอลิลอามัลอัลกัลบียะห์ การมอบหมายต่อองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ย เป็นส่วนหนึ่งจากอามัน ที่อยู่ในใจที่ประเสริฐที่สุดบะดัลอีมานหลังจากการอีมานอีมานคือการเชื่อมั่นต่อองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาส่วนการมอบหมายเนี่ยเป็นอิบาดะห์กอลบียะห์อิบาดะห์ที่อยู่ภายในจิตใจของเรารองลงมาจากการอีมานพี่น้อง วัลยะกีน ได้การเชื่อมั่นต่อองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา วะละฟะลายะกูมุดดีนูอิลลาอะลาอาซาซิตตะวักกุล และ ศาสนาของเราจะยืนอยู่ ไม่ได้ยกเว้นจะต้องมีพื้นฐานแห่งการมอบหมายตะวักกัล นะครับ นะ ต้องมีการมอบหมายต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา อัตตะวักกุลการมอบหมายต่ออัลลอฮ์เนี่ยพี่น้อง ความประเสริฐของมันคืออะไรไหมอิบะคือตออะห์คือการที่เราเนี่ยภักดีต่อองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา เพราะอัลลอฮ์สั่งใช้ให้เราว่าอะไรตะวักกัลต้อง มอบหมายต่อองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา นะ งั้นการมอบหมายต่ออัลลอฮ์เนี่ยนะครับคือการตออะห์ คือการที่เราเนี่ยภักดีต่อองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ไม่ใช่ภักดีอย่างเดียวว่าอิบาดะตุนและคือการ ทำอิบาดะห์ต่อพระองค์ด้วย ฟะอินนัตตะวักกุละอะลัลลอฮิอิบาดะตุสซอดอิบาดะตุสซอดิกีน และแท้จริงแล้วการมอบหมายต่อองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นเป็นอิบาดะห์ ของคนที่มีความสัตย์จริงพี่น้อง วะซะบีลุลมุคลิซีนและเป็นแนวทางแห่งการ บริสุทธิ์ใจ เพราะถ้าหากว่าเรามอบหมายต่อองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ย เราจะไม่มีคิดเลยว่าไอ้งานที่เราสำเร็จมาได้เนี่ยเพราะเราทำเองเพราะอะไร เรามอบหมายต่ออัลลอฮ์ เมื่อเรามอบหมายต่ออัลลอฮ์แล้วนะครับ การบริสุทธิ์ใจก็เกิดขึ้น องค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับพระองค์ได้ใช้ ให้บรรดาอัมบิยะบรรดารอซูล บรรดาคนที่เป็นเอาลียะคนรักของพระองค์และคนที่เป็นมุมินพระองค์ได้สั่งใช้ ให้อิบาดะห์ ต่อพระองค์และพระองค์ได้สั่งให้เขาเหล่านั้นเนี่ยนะครับทำการมอบหมายต่อองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาโดยพระองค์ได้กล่าวไว้ใน อัลกุรอานเอาไว้ว่าวะอะลัลลอฮิฟัล ฟะตะวักกะลู อินกุนตุมมุมินีน และ พวกท่านทั้งหลาย วะอะลัลลอฮิและ ต่อองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยนะครับฟะตะวักกะลูพวกท่านจะต้องมอบหมายต่อพระองค์อินกุนตุมมุมินีนถ้าหากว่าพวกท่านเนี่ยเป็นคนที่อีมาน อัลลอฮ์บอกว่าถ้าหากท่านอีมานเนี่ยพวกท่านต้องมอบหมายต่อองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา และในอีกอายะห์หนึ่งนะครับพระองค์ได้กล่าวว่าวะอะลัลลอฮิฟัลยะตะวักกะลิลมุมินูน และ ณที่องค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นคนที่เป็นมุมินเนี่ยเขาจะต้องมอบหมายต่อพระองค์ นะ เราเป็นบ่าวขององค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอัลลอฮฺใช้เรา นะครับ ใช้เรา ให้เราเนี่ยมอบหมายให้เราภักดีต่อพระองค์ วะอัมรนัลเมาลาตะบารักะวะตะอาลาอันนะตะวักกัลอะลัยฮิฟีฏออะติฮ์วะอิบาดะติฮ์ และองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยพระองค์ได้ใช้ให้เราเนี่ยมอบหมายต่อพระองค์ในการภักดีต่อพระองค์และในการทำอิบาดะห์ต่อพระองค์ฟะอัลละมะนาซุบฮานะฮูวะตะอาลาอันนะกูละฟีกุลลิศอละห์ อัลลอฮ์ได้ สอนเราพี่น้อง ในการที่เรานั้นจะต้องมอบหมายต่อพระองค์ในทุกๆการละหมาดพระองค์กล่าวว่าอย่างนี้ อียากะนะบุดุวะอียากะนัสตะอีน แปลว่าอะไรครับแปลว่า เฉพาะพระองค์เท่านั้นที่ เราจะสักการะภักดี วะอียากะนัสตะอีนและเฉพาะพระองค์เท่านั้นที่เรานั้นจะ ขอความช่วยเหลือ นะ และ องค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลายังสอนท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมให้ ท่านนบีขอดุอานะครับนบีในเวลาขอดุอานะครับนบีบอกว่าร็อบบี้อาอินนีอะลาซิกริกะวะชุกริกะวะฮุสนีอิบาดะติก แปลว่า โอ้อัลลอฮ์ ขอพระองค์ทรงช่วยเหลือฉันในการรำลึกถึงพระองค์ด้วยเถิด วะชุกริกะและขอพระองค์ทรงช่วยเหลือฉันในการที่ขอบคุณพระองค์ด้วย วะฮุสนีอิบาดะติกและขอพระองค์ทรงช่วยเหลือ ฉันในการที่ให้ฉันเป็นบ่าวที่ดีทำอามัลอิบาดะห์ที่ดีด้วยเถิด พี่น้องครับ การมอบหมายต่อองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยนะครับ เราจะต้อง มอบหมายให้ถูกต้อง การที่เราจะทำงาน งานหนึ่งเนี่ย เอาแหละเรามอบหมายต่ออัลลอฮ์ การเราการที่เราไปทำงานเราต้องการค่าตอบแทน จริงไหมครับ เราต้องการค่าตอบแทน ต้องการค่าจ้าง แต่อยู่ๆเราบอกว่า เราอยากได้ค่าจ้างโดยที่เรามอบหมายต่อองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาและไม่ออกไปทำงาน แบบนี้เป็นการมอบหมายที่ผิดพี่น้อง นะ เพราะเราจะต้องไม่ทิ้งสาเหตุที่จะทำให้เกิดสิ่งที่มันเป็นสา มันเป็นผลลัพธ์กับกับเราได้ นะ การที่เราทิ้ง สิ่งที่มันเป็นสาเหตุ ที่จะให้มันเกิดผลลัพธ์เนี่ยถือว่าเป็นการเข้าใจผิด นะพี่น้อง ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมยกตัวอย่าง นกเนี่ยนะครับ นะ ท่านนบีบอกว่าเราอันนะกุมกุนตุมตะตะวักกะลูนะอะลัลลอฮิฮักกะตะวักกุลิ ถ้าหากว่าพวกท่าน มอบหมายต่อองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา เป็นการมอบหมายอย่างจริงๆนะ เราทำอะไรก็ตามแต่ทำงานอีมานอิบาดะห์ขายของเรามอบหมายต่ออัลลอฮ์อย่างจริงจังเลย เป็นการมอบหมายที่ถูกต้อง ละรุซิกตุมกะมายุรซะกุตฏอยร แน่นอนอัลลอฮ์นบีบอกว่าแน่นอนอัลลอฮ์จะ ให้ริสกีกับท่านเหมือนกับที่พระองค์ให้ริสกีกับนก นกเนี่ยนะครับพี่น้อง ตักดูขีมาซอน นกเนี่ยเวลามันออกไป หากินเนี่ยมันออกไปจากรังอะนะ ในสภาพที่ท้องเนี่ยหิวโหย มันไม่รู้หรอกว่าตรงไหนจะมีอาหารให้มันแต่เวลามันออกไปแล้วมันได้กินทุกครั้งเพราะอะไร เพราะมันมอบหมายต่ออัลลอฮ์ชีวิตมันเนี่ยมันมอบหมายต่อองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา เวลาออกไปเนี่ยท้องแฟบหิวไปเลย วะตะรูฮุบิตอนะแต่เวลามันกลับเข้ารังมาเนี่ยพี่น้อง มันกลับมาในสภาพที่ท้องของมัน เต็มอิ่มไปด้วยกับอาหารที่อัลลอฮ์ให้ เพราะมันมอบหมายอย่างจริงจัง เราเนี่ยนะครับพี่น้อง เราจะต้อง มอบ ต่อองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา เพราะ การมอบหมายต่ออัลลอฮ์เนี่ยนะครับ เป็น สิ่งที่เรานั้น จะต้องปฏิบัติอย่างยิ่ง และส่วนหนึ่งนะครับ จากการที่เรานั้นต้องการสวรรค์ สวนสวรรค์ขององค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับก็คือ สาเหตุของมันก็คือ ฟะลินจันนะห์ สำหรับสวรรค์เนี่ยที่เราจะได้มาเนี่ยอัสบาบุนมีสาเหตุด้วยการที่เราจะได้สวรรค์มาวะฮิยะอามัลุศศอลิฮาตคือการที่เรานั้นจะต้องปฏิบัติอามัลที่ดี อยู่ๆเราบอกว่าเราอยากได้สวรรค์ของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาแต่เราไม่ได้ทำอามัลอะไรเลยเนี่ยจะเป็นไปได้ไหมเป็นไปไม่ได้ นะครับ นะ การกินการอิ่มก็เช่นเดียวกันพี่น้อง ส่วนการอิ่มเนี่ยวะลิชับ เราจะอิ่มได้ไงสาเหตุก็เนื่องจากว่าเราอะไรครับเรากิน เราจะบอกว่าวันนี้อยากอิ่มแต่ไม่กินมอบหมายต่อองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยได้ไหมไม่ได้เพราะเราเนี่ยทิ้งสาเหตุไป นะเพราะฉะนั้นการมอบหมายของเราเนี่ยเราจะต้องมองทำสิ่งที่เป็นสาเหตุก่อนพี่น้อง สาเหตุที่จะนำมาซึ่งสิ่งที่เกิด ให้เกิดสาเหตุอันนั้นเนี่ย ต้องทำก่อน นะเช่นเราอยากได้ค่าตอบแทนอยากได้เงินเราต้องออกไปทำงานและการทำงานของเรานั่นแหละคือการมอบหมายต่ออัลลอฮ์ เราอยากได้เงินออกไปค้าขายการค้าขายของเรานั่นแหละคือสาเหตุที่จะนำมาซึ่งริสกีและเรามอบหมายต่อองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา นะครับก็อยากจะให้เราเนี่ยมอบหมายตะวักกัลต่อองค์อัลลอฮ์ตะอาลาให้ถูกต้องที่สุดเพื่อที่เรานั้นจะได้ เป็นผู้ที่ศรัทธาอย่างแท้จริงนะครับก็ฝากกับบรรดาพี่น้องไว้เพียงเท่านี้วะศ็อลลัลลอฮุอะลานบีนามุฮัมมัดวะอะลาอาลีฮิวะอัศฮาบิฮิอัจมะอีนอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
ผลิตรายการโดยสถานีวิทยุเสียงอิสลาม เสียงสันติคลื่นความรู้สู่ผู้ศรัทธา รับชมรายการย้อนหลังใน YouTube ค้นหาชื่อมุสลิมออนแอร์ขอเชิญร่วมบริจาคผ่านธนาคารอิสลามเลขที่บัญชี ศูนย์ สาม สี่ หนึ่ง หนึ่ง สี่ เจ็ด เจ็ด เก้า หก ชื่อบัญชีมูลนิธิอันซอรเพื่อวิทยุเสียงสันติ ขอขอบคุณยอดบริจาคสนับสนุนการทำงานของสถานีวิทยุเสียงอิสลาม ขออัลลอฮ์ทรงตอบแทนคุณงามความดีของพี่น้องอย่างครบถ้วน อามีน